นะโมตัสสะภะคะวะโต
อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ
อิติปิโสภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจรณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติสวาคาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอาการิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยทิทางจัตตาริปุริสยุคานิอาถปุริสปุคลาเอสภควโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ
พาหุง
สหัสมภินิมิตสาวุธันตังครีเมขลังวุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโททันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิมาราติเลกมปิโยจิตสาภราติงโครัมปนาลวกมากมทาทยาคังคันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคชวลังอติมาตภูตังทาวาคิจากมสนีวสุธารุนันตังเมตตัมบุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอคิตคากมติหาตสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังอิทิปิสังคตมโนจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิกัตวานกาตมุทรังอิวกาภินียาจินจายทุตวจนังชนกายมาเจสันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสาจักวาทเกตุงวาทาพิโรปิตมนังอติอันตภูตังปัญญาปฏิภชลิโตจิตวา
มุนิน
โทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทพุจคังวิพุทังมหิติงปุตเตนะเทระพุชเคนะธมาปยันโตอิโทปเทสวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิทุกขาหทิติพุจเคนะสุทาทหาทังพระมังวิสุทธิจุติเมธิภกาพิธานังญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลอาถคาทายโย วาจโนทินาทิเนสรเตมตันทิหิตวานเนกวิวิธานิจุปันตวานิโมขังสุขังอธิคมายนโรสปัญโย
มหากาลุนิโก
นาโทหิตายสัพพปานินางปุเรตวาปารมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจวาเจนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปันลังเกสีเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปาภาตังสุโหติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทาขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทาขินังปทาขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทาขินาปทาขินานิกัตวานลปันตาเทปทาขิเน
ภวโต
สัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเต
พุทธัง สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงพระพุทธเจ้าว่าเป็นสรณะ
ธัมมัง สรณังคัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงพระธรรมว่าเป็นสรณะ
สังฆัง สรณัง คัจฉามิ
ข้าพเจ้าขอถึงพระสงฆ์ว่าเป็นสรณะ